สวัสดี มื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าคือเก่าครับ เอา มื้อนี้เฮาก็พากันออกมาหาเอ็ดลักฮงลักฮั้ว งัวควาย ย่านงัวควายออก โอ้ ต้นอินทผลัมพี่น้อง ลืมเห็น ลืมเห็น โอ้ เพิ่นนี่ ชุดแต่เมื่อวานนี่ยังบ่เปลี่ยนอยู่ จั่งซี้ล่ะ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ใส่ชุดเก่า บ่เป็นหยัง พุ้นนะ ต้นอินทผลัมครับ โอ้ ต้นใหญ่ตั๊ว ออกหมากมา ถ้าเมืองโลดนี่ อินทผลัมต้นนี้ จองเด้อ จองเด้อ
อาจสิเป็นต้นกระเทย
แม่นอยู่บ่ โอ้ ป่ามันทางนี้ก็ เทิงป่ามันเทิงไอ้อันหญ้าบาดนี่ ต้นสีเสียดครับ โอ้ เอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคี้ยวหมากยำหมาก เดินเลี้ยงงัวครับ เดินเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปหยังบาดนี่ ย่างเลาะบ่ หึ ไปหยัง
จ้างลูกน้องมา
<laughs> แม่นบ่ โอ้ เฒ่าแก่คักๆ ตัวนี้
โสดครับ
โสด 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 โสดมีลูกบ่เนี่ย
มีอยู่ครับ
บ่ โอ้ ใครอยู่ซั่น
คันบ่โสดก็มีเมียย่างนำก้นล่ะครับ
<laughs> ย่างเลาะ ไปแล้ว งู จักงูหยังแล้ว จับมาต้มครับ งูสิงแซ่บๆ <laughs> เอะอะ จับฟาดอย่างเดียวนะ <laughs> ลอกแลกบ่ได้ ต้นดูต้นมันจะตายเด้นี่ หึ ต้นดูต้นนี้ตายเด้นี่ คือบ่บักลงซอย บักลงซอยเลย ซอยแป้น เปิ้นๆ แป้นๆ ไปเลย พู้นนะ ที่ 3,000 ไร่ตัวนี้ เขาเจ้าพากันเอ็ดฮั้วครับ อู้น เอ้า สากันเฒ่าคือทรงผู้เฒ่าแท้บาดนี้ <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อน ยังพาย่างเลาะอยู่บาดนี้
โอ้ย ทำงานกี่คนกัน ยืนดูกี่คน
พากันอ้อมควายบ่ บ่ มันกันควายออก
โอ้ หลานเขย หลานเขย กลางนี้คะแนนเว้ย อันหลานเขยกุ๊กนี่คะแนนหัวละ
โอ้ย ฮ้อนแดดเว้ย
พี่ข่อยเฮ็ดหยังอยู่
พี่เอ็ดธุรกิจหมื่นล้าน
ตอนนี้เจ้ามาแล้วเรียกตัวข่อยเมื่อตะโดนนี่ดิ เฮ็ดหัวก็แล้วก็ได้หัว ทำนี้ ทำนี้ ข่อยว่าโอ้ย ทำนี้ก็สิจมข่อยมาแล้วนี่
แล้วมีผู้แอนอยู่หั่นน่ะ แล้วมีผู้เว้านำอยู่
ตาหาคนมาเอาหมูให้นะตา
หมูบ่ ตัวใหญ่บ่ คือตัวใด
นี่คือไอ้ตัวใดขายเบิดนี่เบิดคอกนะ
ฮะ
เบิดคอกนะ ขายเบิดทุกตัว จะได้ตัวเยอะเลย
จะโลออกบ่
เออ เฮาเซาเลี้ยง เฮายากนำเล่า งัวเฮาก็สิขายออกเบิด
โอ้
งัวหั่นไอ้อุ้มบ่โพดให้ แล้วก็คุ้มโพดเอาเอง แล้วเลยอยากขายงัวออก
ผู้ใดขายงัวออก
ไว้ขายงัวส่งควายเรียนแล้วเนาะ
ขายงัวส่งควายเรียน โอ้ ดีเว้ย
ควายก็โตแพงอยู่เด้อ
<laughs> เออ เผื่อมันแพงก็งัวอยู่ได้ดี
มันมุดออกใส่ล่ะ
นี่แล้วนี่ ข้างเบิดนี่เลยนี่
มันเดาะล่ะ
เป็นไงจิมมี่ เป็นยังไงก่อน <laughs> คือส่ง
ไปหายามเขาไปหา
ไปรับค่าแรงทีนี้
เมื่อเห็นงัวก็สิขายออก มีคนยังไงเขาจะขายออก แล้วมันเขา
ขายทั้งงัวขายทั้งหมูบ่
เออ ขายเบิดนะ
ว้าย
ชุมนุมเลยบ่มื้อแลง
เฮ้ย มันเอา
ยากนำเล่าเลยเล่า เอาออก
เบิ่งหมูตัวบักใหญ่ คนเบิ่ง
<laughs>
โอ้ย ว่าให้แล้ว ท่านไปใช้อยู่ข้างเอาอีกล่ะ
มื้อนี้มัน
เด้ เอาวันนี้มาตอกอีกซะอีกเด้
ลักมันหัว ลักหัวด้วยสันดอกบ่
มันโดดสักกะริดออกก็ออกได้ไง
โอ้ กำลังสิหนีล่ะ
มันกำลังสิหนีดิ
เอาไม้ไผ่มาตอกสิ โอ้ ตัดมาอยู่ข้างรัดมันซะอีกบ่
เด้ อยู่ข้างข้างนี่คือหลายอยู่นี่
บ่บ่ ตัดหลายลำเลยนี่
ว่ายเมียนมาลง <laughs> เราบ่ได้มานั่งเบิ่งดอก
เอาใส่อีกลำนึงมันเพิ่มอยู่นี่สิพ่อนะ โอ้ย เหนื่อย ย่านจะได้
โอ้ย หาตะบงตะปีตะปูมาตีดีเนี่ย
หน้าตาเจ้าของ
โอ้ มันได้บ่อันสองมือบ่ได้งัวมันถากเอา
อันคนมักตีอันนี้ได้สบายเนาะ จกตะปูกับอันซุงอัน จกแต่ตะปูแล้วก็จับ
<laughs> ไป
โอ้ คือจะเอาที่คักแท้
เอาลำเดียวนี่เด้นี่
เออ เอามาโลด ต้น
สูงกันบ่แล้ว
เอาต้นใหญ่ๆ น่ะ
จะโทรมาบอกเล่า ส่งเงินให้เล่าเอา
เอาเลย ตัดลงให้ไปขายนำแน่ ว่าเด้อ
บ่จักลำล่ะ บ่ เอาเงินให้ดอก บ่จักลำล่ะ เอาพอแล้วบ่
เอา พากันตอกไม้ตอกหลัก โอ้ย ฮ้อนแดดฮ้อนเอ้า พากันย่างเซิร์นอีหยังเด้อเด้อ ฮะ เออ ไปแม่ ไปจับไม้แม่ มายืนหยังอยู่ฮ่ม โอ้ย
แต่งจนเป็นคนละคนเลย
<laughs>
ไป โอ้ย ถามไผผู้ดีอยู่ในหั้น อยู่ทางในเนาะ ผู้อยู่ทางนอก
เอาเห็นขี่รถสวนขึ้นมา
สวนอยู่ไส
ขี่ขึ้นมาแล้วงาน
เดี๋ยวต้องกดดังตัว โอ้ รัก
มันไปกรีดยางอยู่นี่
คือบ่ตอกเทิงๆ
เออเนาะ
แทนที่ตอกเทิงๆ เด้
แม่นบ่
โอ้ เหงือดไหล
เทิงบ่มันหักเลย
แม่น พี่ตอกเทิงนี่แหม
แม่นบ่
พี่เอามาใส่เทิงๆ นี่
โอ้ย มันเป็นหยังคือบ่ถ่วงแต่ทีแรก
<laughs>
ไปแนวค่ะ
ว่าอยู่มันยืนเบิ่งตั้งโดนว่ะ <laughs> คือเฮ็ดจั่งซั่นนะ
ใต้เด้
งานยากจะมีอีกแล้ว
ไม่เป็นไร มี่ทำได้
<laughs> อะไรที่มี่จะทำไม่ได้เนาะ
รู้ตะนี่ตะ กูได้ไม่ยัดไปนี่ตะ
กุมารทองมันตัว
เฮ็ดคือเจ้าของเขาเฮ็ดจื้อลืออยู่
น่า
คือจะได้บ่มี
เดี๋ยวไปจั่งซั่นพุ่น ให้ผู้ทั้งไอ้ทั้งนอกมันจะตีเอาน่ะ
ไปลงมาไปตีมา
ไปตีแม่น่ะ ตีออกมาเลยน่ะ
บิดตรงไหนเย็น
โอ้
ขนาดคนยังยิกงูมันจะไปเดือด
<laughs> เด้อว่าเดี๋ยวรุดปุ๊บเลย
เอาใส่เทิงๆ เอาใส่แค่ห้านี่ เอาไปเลยชุด เอาไปชุดคือเก่าพุ่น ดึงไปชุดคือเก่า
จะบ่เอาตอกใส่หลักต้นดูนโลด
เออ ถึงบ่ ต้นตอกได้บ่ อันนี้ก็บ่ได้มาออกแล้วเนาะตาเนาะ
บ่ได้มากดอก
พ่อบางตาช่วยกันบ่
ตอกแล้วเด้อ แม่บ่แม่นสิว่าเด้เนาะ
แต่ไว้แม่จะไปหามาฟันอีกหลักหนึ่งมันต่อไปหั่น
เสร็จบาดนี้ แล้วบ่เป็นจักเทื่อบาดนี้ ต่อไปอีก <laughs> ผู้ทวงก็ทวงไวๆ อีกสองหลัก ทั้งใต้ทั้งเทิงพร้อม เดินทางกลับบ้าน เอาลอดเข้ามาแม่ เร็ว สิพาสำรวจพื้นที่อีกนี่ นะครับ เพิ่นพากันมาหาเอ็ดหม่องไอ้งัวควายออก อันนี้ก็พากัน อันนี้ก็จะย่างเลาะอีกคือเก่าครับ จะพากันย่างกลับบ้านละ ฮ้อนแดดแฮง เหงื่อครับ โอ้ย เหงื่อเต็มหน้าเลย คือไปหากินน้ำกินในก่อนพี่น้อง ฮ้อนแดดเมื่อยแล้ว พุ้น หม่องเขาเอ็ดก็ได้ กันงัวกันควายซื่อดอก บัดนี้เฮาก็จะไปขึ้นไปเทิงพุ้นละครับ ไปหม่องเก่าพุ้นละ เพราะฮ้อนแดดมากเลย แดดแฮง แดดจัดขนาด ฝนจะตกก็คือบ่ตกบุนี่ เอาไปลักบักกระจกมาหยังบาดนี่
ไปเก็บบักกระจก
โอ้ย อย่าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้
ไปเก็บบักกระจกเจ้าของ
<laughs>
ดีใจแฮง มีแต่คนเศร้าให้เศร้าหน้าอีหลี
งั้นบ่ เออ มันต้องซี่เนาะ โอ้
อย่าพร้อม
คือ ป่าหนามคือหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ
งัวกินคักเลย
แม่ มันกินอยู่บ่
โอ้ย สุดยอด
โอ้ย ฮ้อนแฮงบรรยากาศ
จะกินคักบ่คัก
เหงื่อย้อยย้ำยางอยู่บรรยากาศ
เหงื่อก็ยังของบอกเจ้า ขออนุญาตเหงื่อหยดด้วยนะครับ
เหงื่ออันย่อยเลย เออ สองลำเทิงๆ กับทั้งใต้นั่นแหละ ไป ขึ้นไปเถอะ เข้าฮ่มก่อนพี่น้อง โอ้ บ่ไหว
บรรยากาศร่มรื่น
โอ้ คนไฮ่คนนาเด้ คนไฮ่ คนอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
ลักยามโต
หึ ตัวมีปลาบ่นี่ หึ หลักป่าตรงอย่างเดียวเฮาบัดนี้ มีบ่ มีบ่ โอ้ย บ่มีปลาพอโต <laughs> เอาหยังบัดนี้ ฮะ วะ เอา เอา
โอ้
เอ๊ะ หยังอีกบัดนี้
หนามหวายครับ
โอ้
ยางมาเกาะ
เอา
เอาอีกจังได๋เนาะ มีดบ่มี
มันคือจะออก เกาะมือซะ
โอ้
โอ้ คมตัว
สุดยอดเลยครับ
เอา สำหรับคลิปนี้กับมื้อนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าก็ฝากไว้เพียงนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม